สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้ะ มากินข้าวกับจอมนะจ๊ะ กะเพราไก่กรอบค่ะวันนี้ กะเพราไก่กรอบอร่อยอร่อยเลย ทำเองค่ะ วันนี้ก็กินยั่วคนอีกแล้วเนาะ อร่อยอะ รสชาติที่เราต้องการ แล้วเราก็ทำเอง มันก็จะอร่อยอย่างเงี้ยเนาะ นี่ กะเพราไก่กรอบ ลงท้องค่ะทุกคน เธอ เห็นไหม
ไม่เอาแล้วอิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ
อยากกินอยู่แต่อิ่มพอ
แฟนจำกินไป ไก่ทอด2น่อง จอมสะโพกหนึ่ง เอามาผัดกะเพรา เขาท้องเสีย ก็เลยให้กินอ่อนๆ ถ้ากินผัดกะเพราเดี๋ยวจะท้องเสียไปใหญ่เนาะ เบาว่างยังเธอ
เบาแล้ว
อร่อยอ่ะเธอ
อร่อยมากเขากินไปคำ
เนาะ เธอชิมไปชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
กะเพราไก่กรอบ <laughs> เข้าปากจ้ะ ถ้าใส่หน่อไม้ดองเนาะ
อือหือ
ใส่หน่อไม้ดองก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงเนาะ เราชอบกินเนาะตอนที่เรา อยู่นู้นเนาะเก่งเนาะ
ใช่อร่อย
ตอนไปอยู่กับพี่เจอ่ะ
กลิ่นฟุ้งจ้ะ
<laughs> ตอนที่หน้าโรงเรียนพี่เจเนาะ
อืม
อร่อย แค่ชิ้นเดียวก็แบบเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ชิ้นเดียวก็ได้สองคนกิน
จะหมดไหมเนาะ รอลุ้นกันนะ <laughs> ลุ้นเหมือนลุ้นหวยเลยไหม อร่อย อันนี้เป็นช่วง เขาเรียกอะไร หนัง อันนี้เป็นช่วงที่หนังไก่กรอบ เข้าปากจ้ะ กะเพราไก่กรอบของจอมฟินมาก กินตอนแรกไม่ค่อยเผ็ดเธอ
เผ็ดตอนท้ายนะ
ใช่ <laughs> วันนี้ไก่ทอดอร่อยนะเธอเนาะ
อร่อยจ้ะ เองต้องกินตอนร้อนๆอย่างอร่อย
ใช่ไหม
ใช่
เราทอดเสร็จใหม่ใช่ไหม
ใช่
เธอได้กินเยอะป่ะน่ะ
เยอะ
เห็นให้แมวกินด้วย
โอ้ยกินหน่อยเดียวแมวอะเขากินเยอะ
อิ่มมาก อีกนิดนึงก็ไม่หมด <laughs> เอาแค่ไหวนะทุกคนเนาะ อิ่มจริงๆค่ะ มาช่วยกินหน่อยนะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ